นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์และหมู่สงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญธรรมญาติโยมผู้มีความสนใจใฝ่ธรรม ทั้งหลาย ที่ร่วมชุมนุมณเวทีคปท.แห่งนี้ทุกชีวิต ขอส่งเสียงมายังพี่น้องที่ติดตามฟังรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุกรมการพลังงานทหารด้วย เราเริ่มทำการออกอากาศ วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีห้า ถึงหกโมงเช้าเป็นวันแรก โดยปกติเราจะทำการถ่ายทอดทุกวัน เวลา ตีสี่ถึงตีห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แต่วันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้รับ โอกาสดีจากทางสถานีขยับเวลาจาก ตีสี่ถึงตีห้า มาเป็นตีห้าถึงหกโมงเช้า และก็ได้รับโอกาสดีจาก เวทีคปท.ชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ ทำการบรรยายธรรมะในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสองนาที จนกระทั่งถึง เวลาสิ้นสุด ตามที่เจ้าหน้าที่เวทีจะกำหนด อาตมา จะมีความสุขมาก ที่ได้มีโอกาสมาขึ้น บรรยายธรรมะ ที่เวทีชมัยมรุเชษฐ์ ทันทีที่ได้รับข้อความทางไลน์จาก คุณเนตรฝ่ายประสานงาน ว่านิมนต์ ขึ้นมาแสดงธรรมเวลา เท่านั้นจนถึงเวลาเท่านั้น แทบทุกครั้งอาตมาก็จะตอบรับทันที ยกเว้นป่วย ไม่มีเสียง ไม่สามารถที่จะ บรรยายธรรมะได้ เห็นเช่นนั้นก็จะลาป่วย มีอยู่วันหนึ่งมาถึงที่นี่แล้วอะ ปรากฏว่าไม่สามารถลงจากรถ มาได้ เพราะว่าฝนตกหนักกระหน่ำเลยทีเดียวอะ หาที่หลบฝนไม่ได้ ก็เลยส่งข้อความมาทาง เจ้าหน้าที่สถานีว่า วันนี้ ไม่ขอลาป่วย เพราะไม่ป่วย แต่ขอลาเปียก ก็คือเปียกฝนเนี่ย วันนั้นก็เลย นั่งรถผ่านเวทีคปท.แล้วก็ไปที่วัดเทวราชกุญชร จากนั้นก็โดยสารเรือ ที่เทเวศไปขึ้นที่ท่าน้ำนนท์ แล้วก็เดินทางแวะ ร้านถ่ายรูป คมสัน ท่าน้ำนนท์ บันทึกภาพเสร็จสรรพเรียบร้อยก็นั่งรถ แท็กซี่กลับ มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนไปโดยลำดับ คือกำลังจะพูดเป็นเบื้องต้นของการแสดงธรรมะ ว่า เรา วางแผน ในที่สุด เราก็ เอาแผนวาง อันนี้คือวิธีการใช้ชีวิต เราวางแผน ที่สุด เราก็ใช้แผนวาง คือหมายความว่าเรากำหนด สิ่งต่างๆนานาล่วงหน้าว่าเราจะทำเช่นนั้นเช่นนี้ แต่เมื่อ ไปสู่เหตุปัจจัย ปัจจุบันที่แท้จริง เราก็หมุนสมองให้ทันสมัยเป็นไปตามปัจจุบันขณะ อย่างเช่นวันนี้ฝนทำท่าจะตก อาตมาก็เตรียมร่มมา ที่สุดก็ไม่ได้ใช้ร่ม วันก่อน ฝน ไม่มีทีท่าว่าจะตก เราไม่ได้เตรียมร่มมา ที่สุด ฝนตก ไม่มีร่มจะใช้ <laughs> เนี่ยจริงๆโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย เราควรจะเตรียมพร้อมซ้อมตลอด นะไม่ควรที่จะประมาทการไม่เตรียมร่ม ไปไหนมาไหนในฤดูฝนเนี่ยถือว่าเป็นคนตั้งตนอยู่บนความประมาท อย่างอาตมาเป็นต้น การที่เราพยายามเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เตรียมของใช้ต่างๆนานาให้พร้อม ในความคิดของอาตมาเนี่ย เราไปไหนมาไหนในฤดูฝนเนี่ย เราไม่ควรเตรียมร่มไว้เพียง ร่มเดียวอะควรจะเตรียมไว้หนึ่งมากกว่าหนึ่งร่ม หมายความว่าควรจะพกสักประมาณสองร่มสามร่มถ้าพกได้ ไม่ใช่อะไรหรอกจะได้เผื่อแผ่คนอื่นนะที่เขาไม่ได้เตรียมร่มหรือไม่มีร่ม อย่างเราอะ อย่างอาตมาเองเมื่อวานนี้ ยืนหลบฝนอยู่ที่ สถาบันพระปกเกล้า อยู่ที่ผ่านฟ้า เห็นคนอื่นมีร่มเดินผ่านมาผ่านไปผ่านไปผ่านมาเนี่ย ในใจก็คิดว่าถ้าเป็นเราเราน่าจะพกร่มมากกว่าหนึ่งร่ม เพื่อเอาไว้เผื่อแผ่แบ่งปันแก่ผู้อื่น ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เพราะนั้นคำว่าแผนวาง วางแผนต้องวางแผนก่อน ที่สุดก็ค่อยเอาแผนวาง หมายความว่าเรากำหนดล่วงหน้า ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ คิดไว้ก่อนเตรียมการไว้ก่อน แล้วก็เตรียมความพร้อมให้มากสุด แต่พอถึงเวลาเผชิญกับสถานการณ์จริงๆเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเอาแผนวาง อย่างเช่นการไปชุมนุมที่ อนุสาวรีย์ชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ย หลายคนก็เตรียมร่มไป ก็ได้ใช้ร่ม หลายคนไม่ได้เตรียมร่มไป ก็ได้ใช้เรี่ยวแรงกำลังวังชา ใช้ความอดทน ใช้ขันติของตนเอง ผ่านอากาศร้อนจัด ผ่านอากาศ เย็นจากฝนกระหน่ำหนัก ต่างๆนานาเนี่ย แต่ในที่สุดพวกเราก็สามารถอดทน จริงๆคำว่าอดทนเนี่ยมีความหมายเป็นสองนะพี่น้อง อดแปลว่าอดในสิ่งที่เราชอบ ทนแปลว่าทนในสิ่งที่เราไม่ชอบ แปลว่าทั้งอดและทนเนี่ย คือการ อยู่ได้กับภาวะที่เราถูกเย้ายวน และถูกยั่วยุ เย้ายวนเนี่ยต้องอด อะไรมาเย้ายวนเราเนี่ยที่สุดเราจะต้องรู้จักอด อะไรที่มายั่วยุเราเนี่ยเราจะต้องทน ให้ได้ หรือเวลาเราอดกับอะไรก็แล้วแต่ ที่สุดเราก็จะต้องทนในสิ่งนั้น แต่ก็นั่นแหละบางอย่างไม่จำเป็นต้องอด อย่างเช่นน้ำดื่ม อาตมาไม่แนะนำให้พี่น้องอดน้ำนะ ไม่แนะนำให้พี่น้องอดน้ำ เราควรจะเตรียมการเพื่อมีน้ำดื่ม เสมอๆน้ำสะอาดเนี่ย ควรจะอยู่ใกล้ตัวเราหรืออยู่กับตัวเราแทบจะตลอดเวลา การพกพากระติกน้ำไปไหนมาไหนเนี่ย ควรจะเป็นวัฒนธรรมของชีวิต พี่น้องพอจะเข้าใจไหม จริงอยู่ ไปไหนมาไหนเราสามารถเอาเงินไปซื้อน้ำดื่ม ขวดละสิบบาทบ้าง หรือไม่ถึงสิบบาทบ้างหรือมากกว่าสิบบาทบ้าง เอามาดื่ม ในกรณีที่เรามีเงิน แต่ ถ้าเราเตรียมพร้อมเป็นของเราเอง พร้อมที่จะหยิบน้ำดื่มนั้นมาดูแลบริการตนเองตลอดเวลาเนี่ย อันนี้มันจะเป็น เป็นการฝึกสติสัมปชัญญะ เป็นการตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทอย่างแท้จริง พี่น้องทราบไหมว่าประมาท แปลว่าอะไร จริงๆประมาทแปลว่า ความเป็นอยู่ที่ขาดสติ พี่น้องจำไว้ได้เลย ประมาทแปลว่าความเป็นอยู่ที่ขาดสติ ดังนั้นถ้าเราอยู่โดยมีสติ ควบคุมดูแลตนเองตลอดเวลาเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นการตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท พี่น้องทราบไหมว่าบันไดบ้านของท่านมีกี่ขั้น บันไดบ้านของท่านมีกี่ขั้น ท่านอยู่บ้านมากี่ปีแล้ว บันไดบ้านมีกี่ขั้น อาตมาเองเนี่ย จากมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนตึก ที่ ใช้ทำงานและพักผ่อนอยู่ เป็น homework เลยทีเดียวเนาะ ก็จะขึ้นไปถึงชั้นสี่ที่อาตมาทำงานอยู่เนี่ย นับบันไดได้ห้าสิบขั้น คือหมายความว่าเวลาเดินขึ้นตึกมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ย อาตมาจะได้ออกกำลังกายด้วยการขึ้นบันไดห้าสิบขั้น โยมเวทีคปท.เนี่ยบันไดกี่ขั้น อาตมามาเทศสองปีเข้านี่แล้ว เนี่ยห้าขั้น บันไดห้าขั้น เอ๊ะโยมตั้งข้อสังเกตไหม บันไดเนี่ยเวลาขึ้นไปไหนก็ตามส่วนใหญ่เป็นเลขคี่ ไม่เป็นเลขคู่ ใครเคยตั้งข้อสังเกตตรงนี้หรือยัง บันไดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลขคี่ จะไม่เป็นเลขคู่ เขาว่ากันว่าบันไดเป็นเลขคู่เลขคู่เนี่ยเลขลอลิงเนี่ยไม่ดีแต่บันได บันไดเป็นเลขคี่เนี่ย อันนี้ดี ที่หน้าสันติอโศกเนี่ย สะพานลอย ขึ้น สามสิบเจ็ดขั้น สะพานลอยลงเนี่ยสามสิบเจ็ดขั้น และต่อมาก็ขึ้นลงสะพานลอยหน้าสันติอโศกเป็นอาจิน จริงอยู่มันมีช่วงเวลาที่เราสามารถไม่ต้องใช้สะพานลอยก็ได้ เช่นช่วงเวลาที่รถว่างๆ แต่ต่อมาเองก็พยายามที่จะขึ้นสะพานลอย พยายามที่จะไม่ข้ามถนน แม้รถจะว่างปานใดก็ตาม เอ๊ะใครถือปฏิบัติข้อปฏิบัติแบบนี้บ้างคือ พยายามขึ้นสะพานลอย พยายามไม่ข้ามถนนแม้รถจะว่างปานใดก็พยายามไม่ข้ามถนน มีใครถือปฏิบัติข้อนี้เป็นส่วนมากอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งนะแต่เป็นส่วนมากบ้างไหมยกมือขึ้นซิโยม หนึ่ง สองสาม มีไม่ถึงสิบคน เนาะ นั่นแปลว่าแต่ละคนเนี่ยพร้อมที่จะข้ามถนนถ้ารถว่างทำนองนี้ใช่ไหมโยม <laughs> โดยเฉพาะผู้มีอายุเกินหกสิบแล้วอะ ทำนองนั้นหรือเปล่า เนี่ยอาตมาเห็นใจนะ <laughs> เพราะเผลอๆอาตมาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะนะ <laughs> เออ เออเผลอๆอาตมาก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ทางที่ถูกควรจะเป็นอย่างไร นั่นนั่นคือสิ่งที่เรามักจะปฏิบัติตามความถูกใจ แต่ความถูกต้องเนี่ยควรจะเป็นอย่างไรรู้ไหมโยม ข้ามทางม้าลาย แล้วเชื่อได้เลยว่าเราจะไม่เป็นหมอกระต่าย ฮะ โยม ข้ามทางม้าลายเนี่ยเชื่อหรือว่าเราจะไม่ได้เป็นอย่างหมอกระต่าย เข้าใจไหม อาตมาว่าการข้ามสะพานลอยเนี่ย ปลอดภัยโดยประการทั้งปวงนะ พร้อมกันนั้นการข้ามสะพานลอยเนี่ย ยังเป็นการ ยังเป็นการออกกำลังกาย ยังเป็นการเพิ่มการยืดอายุพูดก็พูดเถอะ การข้ามสะพานลอยเนี่ยนอกจากเป็นการตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาทแล้ว ยังเป็นการยืดอายุไข ให้กับตนเองอีกด้วย และถือว่าเป็นการตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท ด้วย แน่นอนที่พูดไปเนี้ย โยมทั้งหลายก็จะสู้กับความเย้ายวนไม่ได้เวลาถนนว่าง นะถูกต้องไหม ส่วนใหญ่จะสู้กับความเย้ายวนไม่ได้ถนนว่าง ขอให้รีบข้ามถนนไปเถอะ แต่โยม ในความถนนว่างเนี่ยมันมีช่วงเวลาที่เรานึกไม่ถึง คาดไม่ถึงอยู่ไม่ใช่น้อยทีเดียวอ่ะ อาตมาจึงแนะนำบอกกล่าวกับพี่น้องว่า ไหนๆเราก็มาชุมนุมเพื่อชาติ เพื่อ ปกป้องอธิปไตยแล้วอ่ะ ทำอย่างไรการชุมนุมของเราเนี่ย จะไม่ใช่เป็นการชุมนุมเพื่อต่อต้านความไม่ถูกต้องชอบธรรม จากภายนอก ทำอย่างไรการชุมนุมของเราเนี่ย จะเป็นการชุมนุมเพื่อสร้างนิสัย ดีๆให้กับชีวิต อาตมายังไม่เคยเห็นที่ชุมนุมนี้มีขยะตกอยู่สักชิ้นเดียวเลยนะ โยม โยมเห็นบ้างไหม ที่ชุมนุมนี้ มีขยะ ทิ้งอยู่ ในจุดนั้นจุดนี้แม้สัก นิดเดียวอะ คำว่าอาตมาไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี อาจจะมีแต่ มีคนดีช่วยเก็บขยะ ถูกต้องใช่ไหม อ่ะปรบมือให้กับคนดีเหล่านั้นหน่อยแล้วพี่น้อง อาตมาว่านี่แหละ การชุมนุมแบบนี้ ต่อให้ผู้ชุมนุม มีจำนวนไม่มากนัก แต่คุณภาพของการชุมนุมเนี่ยสูงยิ่ง พี่น้องพอจะรู้ไหม คุณภาพของการชุมนุมเนี่ยสูงมากเพราะ ที่นี่เนี่ย เป็นที่ ที่ นักปราชญ์ มารวมกัน เป็นที่ที่ไม่มีสัตว์นรก มาอยู่หรือมาเกิด เพราะสุภาษิตมีอยู่ว่า ที่ใด สกปรก สัตว์นรกมาเกิด ที่ใดสะอาด นักปราชญ์มาเกิด พี่น้อง มอตโต้นี้ฝากไว้กับที่ชุมนุมนี้เนาะ ที่ใด สกปรก สัตว์นรกมาเกิด ที่ใด สะอาด นักปราชญ์มาเกิด เพราะนั้นอาตมาถือว่าการชุมนุมของพวกเราคปท.เนี่ย เป็นที่เป็นที่ชุมนุมของนักปราชญ์เพราะสถานที่เนี่ยสะอาด สะอาดตาสะอาดใจ อาตมาเชื่อว่าเมื่อพวกเราเก็บขยะ ภายนอก เก็บขยะพลาสติก แก้วขวด หรือภาชนะอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราใช้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราเก็บสะอาดตาสะอาดใจ จะเป็นข้อบ่งชี้เลยทีเดียวว่าที่สุดแล้วเนี่ย นักการเมืองสกปรก จะถูกเก็บกวาดสะอาดประเทศไทย นักการเมืองสกปรกจะถูกเก็บกวาดสะอาดไปจากประเทศไทย เนาะ ถึงแม้ว่านักการเมืองดังกล่าวจะดื้อด้านดันทุรัง ที่จะยื้ออยู่กับอำนาจ ใดๆก็ตามแต่อาตมาเชื่อว่าสู้ความขยัน เก็บกวาดสะอาดตาสะอาดใจ ของพี่น้องคนไทย ผู้รักชาติรักประชาธิปไตยไม่ได้เลยอาตมาเห็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาสร้างนิสัย การที่พวกเรามาเป็นคนดีของแผ่นดิน การที่พวกเราเป็นคนกตัญญูกตเวทีนะ เป็นคนที่สำนึกในบุญคุณและตอบแทนบุญคุณของประเทศชาติ อย่าง สม่ำเสมอภาษาธรรมะถ้าเรียกว่ามีสมจริยา แปลว่ามีความประพฤติสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยปละละเลย แต่เราปล่อยปละละวางเออ พ่อหนุ่ม ปล่อยปละละเลยกับปล่อยปละละวางเนี่ยพ่อหนุ่มจะเลือกข้อไหน ปล่อยปละละวาง แตกต่างจากปล่อยปละละเลยอย่างไรบ้างพ่อหนุ่ม การปล่อยปละละเลยคือการเพิกเฉยละทิ้งต่อหน้าที่ ปล่อยปละละวางแหละ ปล่อยปละละวางคือ การทำหน้าที่ด้วยจิตใจที่ปล่อยวาง ใช่ไหม อาตมาบอกว่าปล่อยปละละวางคือหนึ่ง ทำหน้าที่แล้วทิ้ง โดยไม่ทิ้งหน้าที่ ที่น้องจำไว้ คนที่มีจิตใจปล่อยปละละวางเนี่ยคือคนที่ทำหน้าที่แล้วทิ้ง โดยไม่ทิ้งหน้าที่ คำว่าทำหน้าที่แล้วทิ้งนี่หมายความว่าทำหน้าที่โดยไม่มีอัตตาตัวตนเนี่ยเข้าไปผนวกร่วมด้วย ทำ โดยเห็นคุณค่าของการกระทำ แต่ไม่หวังผลของการกระทำ ไม่คาดหวังผลว่าจะต้องให้ได้ดังใจเราอะ แต่เราสร้างเหตุปัจจัยเต็มที่อุปมาเป็นแบบนี้ คุณปลูกมะม่วง คุณดูแลมะม่วงที่คุณปลูกอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นรดน้ำพรวนดินหรือทำอะไรก็แล้วแต่ หน้าที่ในการออกลูกเป็นของคุณหรือเป็นของมะม่วง ตอบ เป็นของมะม่วง แต่หน้าที่ในการดูแลต้นมะม่วงเป็นของใคร เป็นของคุณเป็นของเราทุกผู้ทุกคน นี่แหละ คือคนที่ทำหน้าที่แล้วทิ้งโดยไม่ทิ้งหน้าที่ หมายความว่าทำหน้าที่โดยการทำงาน ทำบุญทำใจ ไปด้วยกัน พี่น้องกรุณาจำสามคำนี้ไว้ด้วยนะ สามคำนี้ทำไปพร้อมๆกันหนึ่ง